ไปแลกแค่จังหวัดภูเก็ตกันมั่งค่ะ เข้าได้รวมระดมทีมแก้ไขปัญหาดินสไลด์ก็บอกต้องทำกันอย่างเร่งด่วนค่ะ เพื่อที่จะเปิดผิวจราจรให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถใช้รถใช้ถนนได้ตามปกติให้เร็วที่สุด ในขณะที่การแก้ปัญหาในระยะยาวค่ะคุณผู้ชมคะเขาก็ต้องมีการประเมินสภาพพื้นที่และก็ใช้ทฤษฎีที่เหมาะสม เพื่อความถูกต้องตามหลักของวิศวกรรมค่ะ จังหวัดภูเก็ตค่ะได้ปิดพื้นที่การจราจรบนท้องถนนเส้นทางที่ว่าติดกับเชิงเข้าไส้ลัก นั่นก็คือป่าตองกำมะลานะคะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์ดินสไลด์เป็นวงกว้าง ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันพุธที่ผ่านมานะคะขณะนี้ค่ะทางอำเภอกระทูได้ประกาศปิดเส้นทางดังกล่าว 100% เพื่อที่จะปรับปรุงเส้นทางโดยไม่ให้รถทุกชนิดเลยสั้นจร รวมถึงไม่อนุญาตให้ประชาชนเดินผ่านโดยเด็ดขาดนะคะที่นี่ก็เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ
สำหรับในพื้นที่อำเภอกระทูค่ะได้รับผลกระทบเกิดดินสไลด์ในซ่องจุดด้วยกันหนองซีโบจุดแรกก็คือเส้นทางกำมะลาป่าตองบริเวณเข้าคนยักษ์ค่ะตรงนี้มีเสาไฟฟ้าหักค่ะเนื่องจากว่าดินสไลด์แต่ว่าได้รับการแก้ไขไปแล้วความเสียหายอยู่ระหว่างการสำรวจนะคะเพื่อให้การช่วยเหลือตามระเบียบต่อไปส่วนรถสามารถใช้เส้นทางได้ตามปกติแล้วนะแล้วก็จุดที่ซ่องค่ะก็คือทางขึ้นเข้าป่าตองก่อนถึงปลายป่าตองซิตี้นั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะเรื่องนี้ค่ะนายยุทธนาพิทักษ์ค่ะท่านก็เป็นผู้อำนวยการแขวงทางหลวงภูเก็ตได้ออกมาเปิดเผยค่ะว่าการแก้ไขปัญหาดินสไลด์ที่ว่ากระทบกับเส้นทางจราจรเนี่ยแบ่งเป็น2ระยะค่ะระยะแรกคือระยะเร่งด่วนซึ่งในขณะนี้กำลังปรับพื้นที่กำจัดสิ่งกีดขวางเพื่อให้ประชาชนสามารถสัญจรได้ตามปกติขณะที่การแก้ไขปัญหาอีกระยะเป็นการแก้ปัญหาในระยะยาวก็จะมีการประเมินการสไลด์ของดินในแต่ละพื้นที่ซึ่งต้องใช้งบประมาณค่ะและก็ต้องใช้ระยะเวลาในการดำเนินการและก็ต้องใช้การแก้ไขปัญหาให้ถูกต้องตามหลักของวิศวกรรมไปฟังเสียงของท่านผอ.แขวงทางหลวงภูเก็ตกันเลยค่ะว่าท่านว่าปรือค่ะ
อืม ค่ะ
มันมี2 step นะครับ step ขั้นแรกก็คือเราต้องคืนสภาพเพื่อให้การสัญจรเป็นไปได้ตามปกติก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นขั้นตอนที่2ก็จะเป็นการทำแผนโดยอิงหลักวิชาการอย่างดร.ปรณิตพูดถึงว่าเราจะใช้ทฤษฎีไหนมาใช้ได้แต่จุดก็แตกต่างกันนะครับเมื่อออกแบบมาก็จะประมาณราคาได้เมื่อประมาณราคาได้ก็จะของบกลางไปนะครับของงบกลางถ้าได้งบประมาณมาก็ดำเนินการก่อสร้างไปตามจุดๆซึ่งน่าจะไม่เกิน120วันต่อจุดหลังจากที่ได้งบประมาณมานะครับ